สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับอ่ามาครับผมวันนี้โอ้โหเข้าเกมมานะครับผมก็พบกับคำใบ้อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆครับสำหรับคำใบ้โคราโบนะครับผมอ่าจาก หก เป็น ห้า เป็น สี่ เป็น สาม แล้วนะครับผมก็ใบ้มาทั้งหมด สี่ ตัวแล้วด้วยกันนะครับก็เหลืออีกประมาณ สาม วันครับเขาก็น่าจะใบ้ตัวละครทั้งหมดที่เหลือรวมถึง skin ป้อมนั่นเองผมก็น่าจะครบครันครบทุกตัวแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรมากครับยังไงไงก็เหมือนเดิมครับผมรู้ๆกันอยู่แล้วผมตั้งแต่วันแรกๆนะครับผมอ่ะใบ้วันแรกใบ้วันที่สองนี่ชัดเจนมากครับว่าเป็นตัวพระเอกนะครับผมฉะนั้นแล้วก็เรื่องบากิแน่นอนครับสำหรับโคโรโบน่าฉะนั้นผมก็เลยไม่ใส่ใจพวกคำใบ้ตัวละครอื่นแล้วนะผมหน้าตามก็น่าจะอยู่ในเรื่องนั้นนะครับแต่แค่ไม่รู้ว่าตัวละครอะไรนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูนั่นเองนะผมอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมแล้วก็วันนี้ครับโฟกัสสำคัญหลักๆเลยนะครับผมที่ผมจะมาพูดกันนั่นคือพวกค่าแพ็กเกจนะครับผมหรือว่าพวกทางด้านของแพ็ค ruby แพ็คอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเห็นว่าปรับตัวปรับราคาขึ้นกันเพียบเลยนะครับผมสำหรับร้านค้าต่างๆมากมายนะครับผมอ่ะเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ครับผมช่วงเซอร์ไพรส์นะครับผมอ่ะเมื่อวานนี้ของวันที่ผมลงคลิปนี้ หรือว่าวันนี้ของช่วงที่ผมลงคลิปนี้นั่นเองนะผมว่าโอ้โหแบบว่าเมื่อเช้านี่ อือหืออยู่ดีก็มีการปรับราคาขึ้นนะครับผมสำหรับวัยรุ่นตุรกีนะครับที่หลายๆคนเนี่ยใช้งานกันอยู่นะผมเอางงแบบว่าปรับกันได้ยังไงครับผมเอองงอยู่ดีปรับราคาขึ้นเฉยแล้วปรับราคาขึ้นตอนแรกผมนึกว่าเออสงสัยเป็นการปรับค่าเงินเฉยๆนะผมว่าเออค่าเงินตุรกีมันอาจจะขึ้นนะครับผมทำให้เงินไทยเนี่ยสามารถแลกเป็นเงินตุรกีได้น้อยลงอะไรแบบนี้นะผมอาจใช้หนึ่งบาทแลกเงินตุรกีได้น้อยลงก็เลยเสียเงินไทยเพิ่มมากขึ้นเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ผมอย่างมากก็ห้าสิบร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้ผมก็รับได้นะผมถ้าแบบนั้นแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันครับผมรูปนี้ครับอันนี้เป็นตัวแทนแพ็ครูบี้ต่างๆนะครับผมจากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นค่าเงินหนึ่งครับผมโอ้โหผมจำได้แค่ตัวของแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้นะครับผมปกติแล้วเขาคิดที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตุรกีนะครับผมผมจำค่าหน่วยเงินของตุรกีไม่ได้ผมก็ขอแทนด้วยตุรกีละกันนะครับผมจาก สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับผมขึ้นราคาขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเป็น แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นั่นเองนะครับผมโอ้โหขึ้นกันแบบว่าผิดหูผิดตาเลยนะครับผมไม่นึกว่าจะขึ้นมาขนาดนี้นะครับผมเหมือนตัวเกมแบบว่ารู้ทันอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผมขึ้นก่อนที่จะขึ้นเดือนใหม่ของโคราโบซะด้วยครับอยู่ดีก็แอบปรับเฉยเลยนะครับผมในช่วงเช้านะผมไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาไหนเป๊ะๆแต่ว่าคือเห็นอีกทีคือมันขึ้นไปแล้วนะผม แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับจาก สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ขึ้นมา ห้าร้อย ตุรกีเลยเดียวพอผมนำค่าเงิน แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตุรกีเนี่ยไปแปลงเป็นเงินบาทหรือเงินไทยนะผมปรากฏว่าโอ้โห ราคาเท่ากับเงินไทยเลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาท หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือเอาไว้แล้วกันครับ อันนั้นเป็นตัวเลขที่ผมไปแปลงค่าเงินมาภายในคลิปนี้ตอนช่วงที่อัดคลิปนั่นเองนะครับผมอ่ะโอ้โหแบบว่าขึ้นมาแบบเท่าเงินไทยเลยแล้วแบบนี้เราจะเป็นวัยรุ่นตุรกีไปทำไมครับเป็นวัยรุ่นไทยก็เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ขึ้นมาทุกแพ็คเลยครับรูบี้ทั้งหกอันเลยขึ้นมาทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของพวกพาสนะครับผมอ่าผมไม่สามารถที่จะแคปให้ทุกๆคนดูได้นะครับเพราะว่าผมซื้อไปแล้วนั่นเองครับผมโอ้โหแบบว่าเฉียดฉิวเลยครับซื้อก่อนประมาณสองวันเองนะครับผมก่อนที่มันจะปรับตัวขึ้นราคาก็เลยรอดตัวไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับผมนอกจาก Ranger Pass แล้วพวกแพ็คต่างๆก็ปรับขึ้นราคาเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะแต่โชคดีครับที่พรุ่งนี้ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรครับตอนแรกว่าจะไม่ซื้อผมแต่ว่าอยากจะลองดูครับผมอ่ะเป็นวัยรุ่นตุรกีสักหน่อยครับก็เลยลองเติมดูปรากฏว่าใช้ได้ครับผมโอ้โหก็เรียบร้อยไปนะผมแต่ว่าราคาณปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าเป็นเท่าไหร่แต่คิดว่าโดยรวมแล้วน่าจะปรับให้ขึ้นมาเทียบเท่ากับราคาไทยนั่นเองครับผมเมื่อแปลงราคาตุรกีเป็นเงินบาทแล้วก็น่าจะเท่าเทียมกันนะครับผมน่าจะใกล้ๆกันไม่ต่างกันมากมายครับฉะนั้นแล้วตอนนี้วัยรุ่นตุรกีก็คงเดือดร้อนกันแบบว่าทั่วทุกสารทิศนะครับผมอ่ะเพราะว่าขึ้นกันรัวๆผมขึ้นมาเป็นไทยแล้วก็เป็นวัยรุ่นตุรกีไม่มีประโยชน์อีกต่อไปนั่นเองนะครับผมต่อจากนี้ก็คงจะเห็นเป็นวัยรุ่นศรีลังกาแทนนั่นเองครับผมเพราะว่าค่าเงินศรีลังกายังไม่ได้ปรับขึ้นครับแต่ว่าผมคงไม่มีรูปขึ้นมาให้ดูนะครับผมแต่ว่าผมจำได้ว่าแพ็คทางด้านของอันนี้ครับผมแพ็กเกจรูบี้ครับเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้เนี่ยของศรีลังกาเนี่ยมันขึ้นว่า แปดพันสามร้อยห้าสิบ ของค่าเงินศรีลังกานะครับผมพอแปลงค่าเงิน แปดพันสามร้อยห้าสิบ ศรีลังกาเนี่ยเป็นเงินบาทนะผมปรากฏว่าประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะผมไว้ผมจะขึ้นตัวเลขค่าข้างบนนะครับอันนั้นเป็นค่าเงินที่ผมแปลงเหมือนกับช่วงตุรกีนะครับผมคือแปลงตอนที่ผมอัดคลิปนี้นั่นเองนะผมอ่ะก็ได้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กว่าบาทไปปลายอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเมื่อเทียบกับทางด้านของตุรกีก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยก็ถือได้ว่าแพงขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่หลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครับสำหรับศรีลังกาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการปรับเปลี่ยนก็รีบๆจัดกันเอาไว้นะผมสำหรับค่าเงินนี้อ่ะแต่ว่า แปดร้อยห้าสิบ กว่าๆนี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าใช่หรือเปล่าผมอาจจะจำตัวเลขผิดก็ได้เอาตามที่ตัวเลขผมขึ้นโชว์ละกันนะครับผมว่าประมาณนี้นะครับผมใกล้เคียงประมาณนี้ครับแถวๆนั้นก็มันขึ้นแล้วแต่ค่าเงินแต่ละวันนั่นเองนะสำหรับค่าเงินแต่ละประเทศนั่นเองนะครับผมอ่ะก็มาพูดคุยกันประมาณนี้อัปเดตโอ้โหความเดือดร้อนของประชาชนชาว Line Ranger นะครับผมว่าโอ้โห อยู่ดีก็ขึ้นราคานะผมวัยรุ่นตุรกีนี่ลาออกกันเพียบเลยครับผมเป็นวัยรุ่นศรีลังกาแทนนั่นเองครับผมใครยังไม่มีวิธีก็ลองหาหากันดูครับหาไม่ยากนะครับผมวิธีการทำเป็นวัยรุ่นศรีลังกาก็ไม่ยากครับผมแต่ว่าขอเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมการที่เราเป็นวัยรุ่นต่างประเทศอะไรพวกนี้เนี่ยที่ไม่ใช่วัยรุ่นประเทศไทยเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือมันเป็นการเลี่ยงภาษีของตัวเกมนั่นเองครับหรือเลี่ยงภาษีของประเทศไทยนั่นเองครับผมอ่ะทางกฎหมายนี่โดยรวมแล้วถือว่าเราผิดนะครับผมถ้าทางด้านของพวกรัฐเขาตรวจสอบเนี่ยเราสามารถที่จะโดนจำคุกหรือว่าโดนปรับอะไรต่างๆได้ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าเราทำผิดกฎหมายจริงๆนั่นเองครับผมฉะนั้นก็ระวังไว้สักนิดนึงนะครับผมพยายามอย่าทำอะไรให้มันมากจนเกินไปนะครับผมอ่ะก็ขอมาเตือนนะทีนี้นะผมส่วนพวกกิจกรรมอะไรต่างๆใครเป็นวัยรุ่นตุรกีใครเป็นวัยรุ่นศรีลังกาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงได้รับของประเทศไทยเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าเราเปลี่ยนเพียงแค่อีเมลที่ไว้ใช้จ่ายตังค์เนี่ยเป็นประเทศนู้นประเทศนี้เท่านั้นเองนะผมฉะนั้นแล้วก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในไทยทุกคนก็น่าจะได้รับเหมือนเหมือนกันนะผมเพียงแต่มีปัญหาด้านภาษีอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้มาย้ำเตือนกันประมาณนี้ผมก่อนจากไปเดี๋ยวไป พี วี พี กันสักหน่อยละกันนะครับผมมาตอนนี้ต้นสัปดาห์ครับผมกำลังจะขึ้น Master สามครับมาลุยกันเลยดีกว่าทีมที่หนึ่งครับผมมาสักหน่อยละกันนะครับผมไม่กี่ทีมแล้วกันครับมาครับ ลุยกันปั๊บ ดำนะครับผมปึ๊บโอเค ตอนนี้ต้นสัปดาห์ก็ยังดุดุอยู่นะครับผมสำหรับระดับ Master สามกับเพชรหนึ่งนะครับผม โอเค จริงๆผมเล่นได้นะผมแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะจมอยู่ลีกเดิมๆจนกระทั่งถึงเกือบปลายสัปดาห์แล้วก็ไปอัดกันในซีรีส์ พี วี พี มาราธอนทุกสัปดาห์เลยนะครับผมทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โหหัวร้อนกำหมัดเลยนะครับผมสำหรับผมใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูย้อนกันได้นะผมผมบอกได้เลยที่ผ่านมานี่สนุกมันฮาแน่นอนนะครับผมโอ้โห แบบว่าจากหัวร้อนเป็นหัวไหม้กันเลยทีเดียวครับผมจากเริ่มเล่นนี่แบบใจเย็นมากครับเพราะว่าขนรุ้งเยอะหนุ่มเล่นเท่าไหร่ก็ได้แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาไม่เพียงพอนะครับผมโอ้โหอันนี้นี่กำมาสุดๆเลยโดนหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ชินสักทีนะครับผมมัวแต่ทำนู่นทำนี่ครับก็เลยแบบว่าสุดท้ายลงเอยเหลือแค่สามสิบนาทีสุดท้ายทุกรอบเลยขนาดมาเตรียมตัวก่อนเวลาตั้งประมาณสิบห้านาทีแล้วนะผมแต่สุดท้ายก็ได้เล่นก่อนสามสิบนาทีอยู่ดีนะครับผมสัปดาห์นี้ก็จะลองดูใหม่ครับผมอาจจะพยายามมาเล่นก่อนเวลาให้ได้ครับเพราะว่ามีขนรุ้งตุนเอาไว้สามสิบเจ็ดขนรุ้งที่ตัวเกมเคยแจกเอาไว้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าในกล่องของขวัญเนี่ยของแต่ละชิ้นมีอายุอยู่สามสิบวันนั่นเองครับผมเราสามารถเล่ไปจนถึงยี่สิบกว่าวันได้ครับแล้วค่อยกดรับมาเล่นก็ได้นะครับผมอ่ะแต่ว่าอย่าเลยเวลาเลทไปมากกว่านั้นนะผมเพราะว่าของมันก็จะหายไปแบบว่าไม่ได้ใช้เลยเสียเปล่านั่นเองนะครับผมก็ระวังกันสักนิดนึงครับมาครับผมทีมถัดมากันดีกว่าทีมนี้เลยลุยไปเลยมาครับมาครับเมื่อกี้พันหน่วยแวบๆสามตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย เอาเรื่องเอาพันหน่วยมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่เหมือนว่ามีคอมโบตัดแร่นะครับผมไม่รู้จะเอามาทำไมโอเคมาลองลุยกันครับผม เออโอ้มีตัดแร่อยู่สองตัวโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ มามามาลุยกัน ต้องรีบฆ่าพันหน่วยนะครับผมเดี๋ยวจะซวยเอาพันหน่วยเยอะๆนี่มันก็จะติดรัวๆแบบนี้แหละโอ้โหติดทีเดียวสามตัว my god แต่ยังดีไม่มีตัดแร่นะผมแร่เราผมก็ยังพอที่จะปล่อยตัวได้แบบลื่นๆอยู่นะครับผม โอ้โหติดทีเดียวทีละสามตัวพระเจ้าจอร์จ เราฆ่าหมดแล้วนะครับผมไม่ต้องกังวลครับจังหวะนี้ โอเคเขากดแช่ไปผมกดอมตะไปเลยครับผมไม่ต้องงกนะครับสำหรับไอเทม ปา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  รีบกำจัดรีบกำจัดไปเลยเพื่อน ตอนนี้ก็น่าจะหมูหมูครับสบายๆเพราะว่าเทพๆนี่ก็น่าจะขึ้น Master สองไปกันหมดแล้วนะครับผมผมก็ขอไล่ตามหลังแบบชิวๆแล้วกันนะครับผมอ่าเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมต่อวัน โอเคเขากดอมตะไปแล้วนะครับผมน่าจะเรียบร้อยครับ จบยัง จบไหมจะจบไหมจบไหม โอเคไหมโอเคครับผมเรียบร้อยแบบป้อมแตกนะครับผมโอ้ชนะแบบชิวๆเลยนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยไปครับอยู่ลีก Master สามนะครับผมก็ไม่ต้องเล่นไปมากกว่านี้ครับคงรักษาระดับอยู่ประมาณนี้ผมก็เล่นวันละนิดวันละหน่อยละกันผมตามที่ผมสะดวกนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับวัยรุ่นตุรกีการปรับ rate เงินปรับ ruby อะไรต่างๆแนะนำว่าอะไรยังไงนะผมมีข้อดีข้อเสียสำหรับการเป็นวัยรุ่นต่างประเทศยังไงนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย